พี่น้องครับมาเบิงการเอาควายยักษ์ครับ ขึ้นรถครับเป็นรถพ่วงใหญ่แล้วครับรถสิบล้อครับ เนี่ยทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มครับสุดยอดเลยครับเป็นรถ ของหมอบิดครับผมหมอบิดทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม ครับเป็นมีพ่อพันธุ์ดังตัวหนึ่งครับเจ้าทองแท้ครับลูกปลาเงินอุทัยครับ หมอบิดครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิงบรรยากาศการเอาควายยักษ์ขึ้นรถนะครับ ครับ นี่ครับผม หนุ่มหล่อครับผมเจ้าทองแท้ครับผม เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงอะไรลูก ผมอยากได้บรรยากาศตอนสร้างยางขึ้นรถนี่นะครับ เดี๋ยวรถมากครับ ครับ เจ้าทองแท้ก็ลูกปลาเงินครับ ตอนนี้ ราคาน้ำเชื่อครับผมหมอบีด รถถล่มทลายเลยครับ ราคาน้ำเชื่อเกษตรกรครับ สามารถติดต่อได้เลยครับพิมพ์เลยครับหมอบีททรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มครับ
ประชาสัมพันธ์ไปยัง
นี่ครับผม เบิ่งสร้างขึ้นรถครับพี่น้อง เจ้าทองแท้ครับ ครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> พ่อเพิ่นครับนี่พี่น้องเบิ่ง คือเขาเชื่องมากครับเขาเดินขึ้นรถเองเลยป้า บ่ได้มีหยังเลยครับ เนี่ยอันนี้ก็บักเล็กครับก้าวขามบาทเดียว ครับเรียบร้อยเลยครับ น่ะเรียบร้อยแล้วครับขึ้นง่ายขนาดเลย
รุ่นนี้มีตัวเดียวครับ
ครับ ครับเรียบร้อยแล้ว บ่ได้มีอย่างเลยครับ <laughs> เนี่ยย่างก้าวขึ้นบึ๊บบาทเดียวเลยครับ หมอเบสเอ่อผม ให้ฝากช่องทางติดตามเนี่ยหมอเบสมีรถบริการนำเด่นเนาะ
ครับผมของผมก็สิมี
อ่า
บริการขนส่งโคกระบือนะครับ ทั่วประเทศครับ
ครับ
ข้ามลาวข้ามเวียดนามได้ครับ
อ๋อข่าวเล่าวข่าวเวียดนามกันนำทั่วประเทศนำ
ครับ แม่นครับ
ผมเห็นหมอเพิ่นเดินทางกับแฟนเพิ่นเนาะ
ต่างประเทศครับ
มีความสุขว่าลอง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 ไป
ครับผม
คือเหนือลองใต้
แม่นครับ
ฝากเบอร์โทรผมนะครับผม
ครับเบอร์โทรก็ศูนย์หกสาม ศูนย์ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งเก้าสองครับ
ครับอ่า
ครับก็สิมีแต่งกีบตีเบอร์ขุดเขาอุลตราซาวด์
อันนี้สุดยอดเลยครับมือหนึ่งเลยนี่มือหนึ่งประเทศไทยเลยนี่
ครับ โอ้
<laughs> ผู้ใดก็ชมครับว่านี่คือมือหนึ่งในการตัดแต่งกีบครับทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มพิกัดอยู่ไสครับ
พิกัดอยู่อยู่ระหว่างบรบือกับวาปีครับมันสิอยู่เขตแดนพอดีครับ
ครับ อำเภออ่าอำเภอว่าปีเนาะบรบือว่าปีไอจังหวัดมหาสารคามแต่ว่าหมอวีเป็นเดินสายตลอดครับติดตามในช่องทาง
ครับ
Facebook เพิ่นได้ครับเนาะ
เฟซบุ๊กของทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มครับ
อืมครับแล้วตอนนี้ฝากอีกปิดท้ายนะครับผมได้ยินว่าราคาน้ำเชื่อของเจ้าทองแท้ครับลูกไอ้ปลาเงินนี่
ครับ
หมอเบียร์ตอนนี้เป็นอะไรครับ
ตอนนี้ชุดละสามพันครับ
เฮ้ยชุดละสามพันเลยบ่
ครับผม
คือลดลงหลายแหละ
ก็ให้พี่น้องได้ใช้นำครับเฮ็ดจั่งใดมันสิพัฒนาไปได้หลายกระจายให้พี่น้องได้หลายที่สุด
ครับผม จากพันธุกรรม
ครับ
นี่นะ
แม่นครับ
สามพันนี่ได้สิบสองหลอด
ครับผมให้
ครับ
สิบห้าพุ่นล่ะครับ
ไอ้สิบหาเลยครับติดต่อตามเบอร์โทรเลยครับผมโชคดีครับเดินทางมาไว้ครับหมอเบียร์ครับผมครับผมครับน้องขอบคุณมากครับผมเปลี่ยนเลยครับผมนี่ครับอันนี้บรรยากาศเอา
แม่น ครับ ครับ ครับ
ควายยักษ์ครับขึ้นรถครับนี่ครับ ครับ คุณหมอเพิ่นเพิ่นมีตัดแต่งกีบงัวควายนำนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อ่าขนส่งงัวขนส่งควายนะครับ ทั่วประเทศข้ามไป ลาวไปเวียดนามนำครับผม